สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่างยูเช่นเคยครับเช้าเช้าวันนี้ครับเรามาดูค่ายของ Mitsubishi Triton นะครับรถคันนี้ปี 2009 นะครับเข้ามาด้วยอาการ แอร์ไม่สู้แดดนะครับเจอแดดร้อนๆทำความเย็นไม่ได้นะครับ พออากาศเย็นๆนะครับหรือว่าขับช่วงเย็นกลางคืนนะครับแอร์จะมีความเย็นนะครับ เป็นปกตินะครับแต่ว่าแดดจะจัดสู้แดดไม่ได้ครับเดี๋ยวไปดูค่าเกจกันเลย ดูนะครับ ค่าเกจครับ traction ครับ40ครับ high side ครับผมอยู่ที่320 psi ครับอันนี้เพิ่งจะเดินเครื่องนะครับถ้า ปล่อยไว้นานๆจะขึ้นไปประมาณ350ตอนนี้คือ ประมาณ8โมงกว่าเองนะครับ8โมงเช้ากว่าๆนะ แอร์ยังขนาดนี้นะครับแรงดันถ้า แดดมีปัญหาแน่นอนครับแอร์สู้แดดไม่ได้ครับความเย็นที่ทำได้ครับ 16.1 องศาเซลเซียสครับอันนี้ก็ อาการโดยรวมนะครับแผงคอนเดนเซอร์น่าจะตันนะครับระบบระบายความร้อนได้ไม่ดีพอนะครับทำให้ความร้อนสะสมในระบบสูงนะครับ ทำให้น้ำยาเดือดนะครับแล้วก็ฉีดเข้า expansion valve ทำให้แอร์เย็นน้อยเย็นไม่ฉ่ำนะครับอันนี้ก็มีผลนะครับ เราจะต้องแก้จุดตรงนี้นะครับแล้วก็แนะนำลูกค้า flushing นะครับโดยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอม ไล่ตวงน้ำมันคอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวช่างยูจะทำการแก้ไขให้ครับติดตามชมครับ รถคันนี้เลขไมล์ 315,352 กิโลเมตรครับ ปรับแอร์สุดครับ มาดูปัญหาใหญ่นะครับหลังจากที่ช่างยูได้ทำการเปิดระบบออกมาดูนะครับ ได้ชี้แจงคุยกับลูกค้านะครับบอกว่าไม่กล้าทำให้นะครับถ้าจะ flushing โดยที่ ไม่ได้ทำตามเงื่อนไขของทางร้านนะครับเพราะว่างานมันเด้งแน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นครับระบบมันมีเขม่าดำนะครับ ไม่ใช่ดำนะดำเยอะมากครับนี่ครับผมให้ดูว่า มันดำเยอะจริงๆครับ ว่าเคยเจอแล้วไม่เปลี่ยนนี่ไม่จบนะครับรุ่นนี้ยิ่งปัญหาจุกจิกนะครับความร้อนมันเยอะนะครับเครื่องบล็อกนี้ เนี่ยผมให้ดูเลยว่า มันดำมากๆนะครับ คันนี้ก็ตียกระบบทิ้งอย่างเดียวนะครับ อันนี้ได้เสนอลูกค้าทั้งแท้ทั้งเทียบครับคอมลูกค้าเลือกใช้เป็นงานของสเตลนะครับ คุณภาพเยี่ยมตรงนู้นเลยนะครับสเตล นู่นเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวช่างยูจะทำการ รื้อระบบออกมาทั้งหมดนะครับ ล้างทำความสะอาดโดยใช้น้ำยาล้างไขมันล้างท่อภายในครับ อะไหล่ที่ช่างยูจะทำการเปลี่ยนนะครับ แผงคอนเดนเซอร์เป็นปราโก้นะครับ จะเป็นแผงตรงรุ่นครับของเดิมใส่เป็นแผงเบนซินมานะครับ เครื่องอันนี้เป็นดีเซลจะยาวกว่านะครับ ความยาว ตู้แอร์นะครับเป็นงานนำเข้าคุณภาพนะครับ custom นะครับ อันนี้เปลี่ยน รี expansion valve นะครับโอเค เป็นของ Fuji Japan ครับ เดี๋ยวคอมเพรสเซอร์ก็ใช้เป็นของ Stelvio นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโอริงตามท่อทั้งหมดนะครับ ล้างน้ำยา ตามท่อเดินน้ำยาทั้งหมดเลยนะครับ โอเคครับ ประกอบตู้แอร์กลับเข้าที่เดิมครับผม ประกอบตู้เรียบร้อยครับ ชีต ประกอบแผงคอนเดนเซอร์เรียบร้อยครับ ค่าเกจครับด้าน suction อยู่ที่ 20 นะครับ อันนี้แอร์ต่ำนะครับ นี้แอร์ทำงานครับ suction อยู่ที่ 20 psi ครับ high side อยู่ที่ 180 psi ครับ ความแรงหลังแก้ไข 30.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เย็นในห้องโดยสารลงมาที่ 7.4 องศาเซลเซียสครับ ดูขั้นตอนการอบโอโซนฆ่าเชื้อโรคครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยไว้สักครู่หนึ่งมาดูกันนะครับฆ่าเชื้อโรคนะครับ พร้อมรับอากาศบริสุทธิ์ครับ ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton นะครับ ปี 2009 นะครับ แก้ไขระบบแอร์นะครับ รถคันนี้ระบบแอร์ดำนะครับ ยกใหม่นะครับ ลูกค้าเลือกใช้อะไรเทียบพร้อมงานรับประกันนะครับสำหรับใครที่ใช้ Mitsubishi Triton มีปัญหาเรื่องแอร์ติดต่อสอบถามช่างยูเลยได้เลยนะฮะ เคสนี้ก็ติดพัดลมเสริมไปด้วยนะครับ นี่เลยนะครับยูออโต้เอร์นะฮะ ติดพัดลมเสริมนะฮะช่วยให้การระบายดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ความร้อนสะสมสูงนะครับ ถ้าระบบไม่ดีจริงมีปัญหาแน่นอนครับ เบอร์ช่างยูครับสายตรง 0637420069 ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูนะครับทำคลิปดีๆต่อไป สวัสดีครับ